สวัสดีครับวันนี้มาทำคลิปจุดตะเกียงเจ้าพายุพ่นไฟนะครับ829ของเพื่อนสมาชิกเอามาทำระบบนะครับเรียบร้อยแล้วครับ ในถังนี่ก็เติมน้ำมันก๊าซ 100% นะครับเต็มปากขวดเบียร์เลยครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ปิดฝาให้แน่น ปิดน็อตปล่อยลมให้แน่นครับแล้วก็เอาสูบ ไปชุบแอลกอฮอล์100ครับเพื่อให้สูบมันกินลม ถอดหูนอกออกถอดหูในออกแล้วก็ผูกไส้นะครับผูกไส้ตะเกียงให้แน่น แล้วก็ ชุบแอลกอฮอล์ครับ พอเวลาไส้ติดไส้จะได้กลมสวย นะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไป เอาแอลกอฮอล์ใส่ถ้วยอุ่นแอลกอฮอล์ จุดได้เลยครับ ตะเกียงเจ้าพายุเป็นตะเกียงระบบลมทำงานผ่านหลักความร้อน เพราะฉะนั้นหลักต้องร้อนครับแล้วก็ ไฟก็จะเผาไส้ครับ ก็จะค่อยๆดำดำจนดำหมดทั้งลูกอะครับ แล้วมันก็จะค่อยๆขาวค่อยๆขาวจนขาวทั้งลูกอะแหละครับ รออย่างเดียวครับไม่ต้องรีบใจเย็นๆ นี่ครับ ไฟมันก็จะเผาไส้ จากดำทั้งลูกก็จะค่อยๆขาวครับค่อยๆขาวเดี๋ยวก็ขาวทั้งลูกอะครับ ในขณะที่เผาไส้มันก็ไปเผาหลักวน ให้ความร้อนเสมอ พอแอลกอฮอล์พร่องลงใกล้หมดก็เติมครับ แอลกอฮอล์ห้องใกล้หมดก็เติมครับรออย่างเดียวครับ แล้วก็เอาหนังที่ชุบแอลกอฮอล์100นี่ครับเอามาใส่ มันก็จะกินลมครับมันก็จะสู้มือดี นี่ครับก็เริ่มสุก นี่ครับ นี่มาดูนะครับวาล์วแป้นบิดเนี่ย ชี้ขึ้นเข็มขึ้นอยู่ในตำแหน่งปิดนะครับ ถ้าเรา เปิดหมุนวาล์วหมุนขวาไป90องศาในตำแหน่ง3นาฬิกาเนี่ยเสียงลมก็จะเดินครับไส้ตะเกียงก็จะติดเลยครับเปิดนะครับ เสียงลมเดินตะเกียงติดแล้วครับ นี่เป็นการจุดติดครั้งแรกของตะเกียงลูกนี้นะครับการจุดติดครั้งแรกลูกไฟจะมีเปลวครับเป็นเรื่องปกติครับรอครับรออย่างเดียวเพราะว่า ต้องให้หลักวนมัน คุมอุณหภูมิให้ได้ก่อนนะครับแล้วเปลวไฟพวกนี้มันก็จะหายไป เนี่ยครับพ่นไฟทำงานปกตินะครับ แล้วก็ ค่อยเพิ่มลมครับ นี่ครับ แสงสุกเต็มลูกแล้วครับ ไฟกลมยาวเต็มลูก แสงนิ่งไม่กระพริบลมเดินเสมอตะเกียงลูกนี้กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วครับ ถ่ายคลิปแจ้งแบ่งปันนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ